พามาชม อืม ไม่ใช่ พามาทำความรู้จักกับคาเมรี่ ครอบครัวของคาเมรี่นะคะ ครอบครัวของคาเมรี่มีใครบ้าง มีใครเอ่ย ไหน นี่ คาเมรี่ ไม่ใช่คาเมรี่ นี่ลูกของคาเมรี่ไหน ครับ คาบอย ผมชื่อคาบอยครับ นี่ คาบอย คาบอย ได้เสื้อสีชมพู คาบอย คาบอยครับ ไหนมองกล้องดิ ไหนมองกล้อง มองกล้อง แม่กำลังถ่ายทอดสด <laughs> อายเหรอครับ อาย คาบอยอาย นะ นี่ ก็จะเป็นคาบอย อาจจะตัวเล็กนั่นคืออะไร อยากเข้ากล้องด้วยใช่ไหม ตัวเล็กคือ อืม ไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวนะ ตัวเล็กอยากออกกล้องด้วย นี่ไง ตัวเล็กตัวนี้ชื่อ คามูระ คามูระเดินไปนู่นแล้ว ตัวเจ้าตัวเล็กคามูระนั่นจะเป็นคอกที่สองของแม่คาเมรี่ คาเมรี่ก็เป็นแมวจรนี่แหละค่ะ เป็นเชื้อสายแมวจร เป็นแมวพันธุ์พื้นเมืองไทยแท้ๆ แม่ของคาเมรี่เก็บมาจากแมวจรนะคะ อันนี้คาบอย ตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนั่น ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ตัวนี้ยังไม่มีชื่อนะคะ เจ้าเจ้าตัวนี้จะเป็นแมวอายุสองเดือนนะคะ ตัวนี้เป็นคอกที่สอง เป็นน้องของคาบอย นอกจากจะมีชาเย็นแล้ว ชา ชาเย็น ชานมเย็น ชา ชาเย็นจะเป็นอีก อ่า อีกคอกหนึ่งนะคะ มองกล้องหน่อยนะครับ คาบอยมองกล้องหน่อย ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ แม่ชีนะครับ ติดตามผมได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามผมนะครับ คา คากิจะอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะ แยกคากิกับคาบอย เพราะไม่ถูกกัน ขนาดเป็นพี่น้องกันก็ยังไม่ถูกกันเลยนะครับ ใช่ครับ แล้วคากินะสิ คากิชอบแย่งอาหารผมกินประจำเลยครับ ใช่ ใช่นะคะ คาบอยเนี่ยพูดถูก คากิเนี่ยจะชอบกิน แล้วก็จะแย่งพี่ๆ แต่ตัวนี้เนี่ย พี่ตัวเป็นพี่ก็จะเสียสละให้น้อง ก็จะกินไม่ค่อยอิ่ม น่าสงสารก็เลยแยก เวลากินก็จะแยกกัน อืม
สวยมากแน่ๆเลย
อืม นะครับ ไหน ไหนแต่งตัวหรือยัง ล้างหน้าหรือยังครับ แต่งตัวหรือยังครับ
จริงด้วย ฉันก็มีเหมือนกัน
นะ นะ
ที่ที่อยากให้ทุกคนเห็น
บอกหวยแม่ก็ไม่ถูก ชอบ ชอบกัด
ดูนี่สิ
หืม คาบอย วันนี้มาทำความรู้จักกับคาบอยก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ระยิบระยับเลยเหมือนที่เห็นจากตรงนี้เหมือนที่เห็นจากบนเวทีเลยล่ะ
ผม
เวลาที่ฉันคิดว่าจะต้องพยายามจนตื่นเต้นจนลืมสนใจคนรอบตัวตอนเป็นแดนเซอร์ให้นาโมโกะรออลสตาร์ก็เหมือนกัน
ก็เป็นการทดสอบนะคะ ทดสอบไลฟ์สดดู
สวยมากจนลืม
จะเป็นยังไง
ภาพที่เห็นอีกฝั่งจากด้านหลังของคุณฮารุกะแสงไฟระยิบระยับในฮอลล์เหมือนที่นี่เลยล่ะแสงจากเมืองแสงจากดาวถ้าลองนับทั้งหมดคงมีเกินล้านดวงเลยล่ะนะแต่ว่าแสงที่เห็นจากบน